วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สามทุ่มสิบห้านะ นำรถ ISUZU เอล NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า เครื่อง สามพัน ซีซี มาเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลนะ เก้า เดือนครับ เก้า เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน หนึ่งแสน โลแล้วครับ หนึ่งแสน โลไวเหมือนโกหก ไวมากๆเลยครับ ก็เช็คระยะตามที่ศูนย์เขากำหนดนะครับ มันจะดี เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากแบตเตอรี่ ขานี่เลื่อนแล้วเนี่ย ขาเหล็กยึดแบตเตอรี่ เคลื่อนตัวเนื่องจากอะไร ถอดกุญแจออกมาเพื่อจะให้ทางศูนย์เขาเช็คน้ำกันนะ ในรถก็จะมีรถเข็นหนึ่งตัวหนึ่งคันครับ ไม่ล็อกนะ ครับช่างใหญ่ก็นำรถส่งเองเลยครับ ไปวิ่งงานทีดีบางวัวนะครับ มาได้เก้าเดือนนะ แล้วไปวิ่งทางดีดิสแฮมอีกสองเดือนนะ ก็ได้ประสบการณ์วิ่งงานคลังชนคลัง แล้วก็งานแฟดนะ พานทองกาญจนบุรีท่ามะกา ตะข้ามเอ็นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งงานถูกดีนะครับ เก้าเดือนเขาก็ได้ประสบการณ์มานะครับ ท่านใดอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องวิ่งงาน จะจะมาฝึกงานก็ยินดีครับ ยินดีมาติดต่อได้เลย ต่อช่างใหญ่มาเลย ศูนย์ เก้าสองห้าสามศูนย์สองสี่แปดเจ็ด นะ ติดต่อมาเลยใครอยากจะขับรถบรรทุกหรือวิ่งงาน อยากจะมาศึกษางานนะครับ มาเรียนรู้ได้เลย ช่างใหญ่รับฝึกงานนะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ศูนย์นะครับ อีซู โคยูฮะอีซูนะ ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ เงียบสงบครับ มีแต่รถอีซูครับ ศูนย์ใหญ่มากครับ หลายไร่ เดี๋ยวฝากคุณลุงไว้ โอ้ยุงเยอะมากเลย คุณลุงครับผมได้โทรบอกเซลบีแล้วแหละ เรียบร้อยครับ ก็ให้ เซลบีดูแล เซลบีเข้ามาไหมวันนี้ลุง
ไม่รู้ผมอยู่กลางคืน
เอาเหรอ เดี๋ยวเขาประสานให้ พรุ่งนี้เก้าโมงเช้ารู้เรื่อง ขอบคุณครับลุง
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงกินกระทิงแดงหน่อย เอาลุงเอาไปกินกระทิงแดง อ่ะขอบคุณครับ ยุงเยอะนะลุงนะ
โอ้เยอะมาก
ถ้าไม่ไม่มีพัดลมมาอยู่ไม่ได้นะ <laughs> ยุงหาม
ทาต้องทาเนี่ย
ฮะเอาต้องทาต้องทา
ไปไม่งั้นไม่ได้
ต้องทาออยโอ้ยไม่ไหว ยุงนี่เป็นหมื่นๆตัว ลุมกัดลุมตอมช่างใหญ่เต็มไปหมดเลย โอเค ลาไปก่อนครับเดินทางกลับบ้านก่อนสะพานใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย สีสวยครับยามค่ำคืน ตรงข้ามไทยวัสดุ